จุดจบของในแต่ละวันมันไม่มีอยู่จริง วันนี้ ณ เวลานี้ เราเดินทางมาทั้งวัน มันถึงเวลาตอนเย็น เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนที่ดีที่สุด การได้นั่งดูบรรยากาศที่สดชื่น ที่สวยงาม มันเป็นการพักผ่อนที่ดีมาก เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาตั้งแต่เช้า มาถึงเวลาเย็น น่าจะมีอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ เพื่อเติมพลังให้เราเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ ในทุกๆวัน เราจะต้องพักผ่อนเสมอ ในวันนี้ก็เหมือนกัน ผมขอแวะทานอาหารร้านข้างทางตรงนี้ก่อน เพื่อเพิ่มพลังในการเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ แล้วเจอกัน